สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดี
รับอะไรดีคะวันนี้
วันนี้ขอเป็นกาแฟดำแก้วหนึ่งค่ะ
โอเคค่ะกรุณารอสักครู่นะคะคุณน้องทำต่อนะคะ
ได้เลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาทค่ะ
ไม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้ารับอะไรคะวันนี้
เอาชาเย็นแก้วหนึ่ง
อ๋อชาเย็นหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้อะไรคะ
ชามะนาว
โอเคชาเย็นหนึ่งกับชามะนาวหนึ่งครับกรุณารอสักครู่นะครับ อ๋อ อันนี้คุณผู้หญิงนะคะแล้วก็อันนี้คุณผู้หญิงคุณผู้หญิงนะคะขอบคุณครับขอบคุณที่ใช้บริการครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
อุ้ยสวัสดีค่ะคุณพี่อุ้ยวันนี้ทรงผมสวยนะ
เพิ่งทำมาใหม่
อุ้ยพี่รับแบบเดิมใช่ไหมโอเคค่ะ
ใช่แก้วหนึ่งนะ
โอเค กาแฟเหมือนเดิมเนาะ
ขอดูหน่อย
เออเอาเยอะๆมันเข้มๆเนาะ
เข้มๆเลย
พี่ค่ะของค่ะ เสร็จแล้วค่ะคุณพี่
ขอบคุณค่ะคุณน้อง
ไว้โอกาสหน้าเชิญเชิญใหม่นะคะ
อร่อยมาก กาแฟอร่อยมาก เดี๋ยวพี่มาใช้บริการ
โอเคค่ะ เอาเลยค่ะเอาคนพี่วันนี้นั่งเหมือนเดิมเนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ชาชาไทย หวานน้อยเนาะมันมันเหมือนเดิมเนาะ
ค่ะ แมน
เดี๋ยวโอเคค่ะเดี๋ยวทำให้ค่ะ
ค่ะ
รอสักครู่นะคุณคะ เสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ